สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่น้องพอดีฟาร์มครับบ้านหนองไตตำบลกุดบดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับสวัสดีครับพี่น้องรัก
สวัสดีค่ะพบพ่อคือเก่าเด้อค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ถ่ายทำเสาร์วันที่สิบหกเดือนแปดปีหกเจ็ด
ค่ะ
ช่วงเก้าโมงกว่าๆแสงกำลังดีครึมๆเนี่ยแดดเนี่ยสลับกันไป
ค่ะ ค่ะ
แต่มื้อนี้ควายงามควายเด็ดแล้วก็ราคาเกษตรกร หลักหมื่นทุกตัว
หลักหมื่นค่ะ
หลักหมื่นเมย์แย่งซี่หลักกับหลักหมื่นคือกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าละเอียดนะพี่ตัวแรก
ตัวแรกนี่เป็นแม่ท้องค่ะท้องก้องสยามค่ะได้เจ็ดเดือนค่ะตรวจท้องแล้วค่ะ
สวย อ่า
ความสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะตัวนี้
ร้อยสี่สิบเจ็ด
อะลูก
โอ้โห
ค่ะร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
ใหญ่เลยครับเออเออเบื้องด้านข้างครับพี่นี่
เอาเบื้องด้านข้างเลยเลยค่ะ
ใหญ่อ่าง
เอาเพิ่นจะย่างเอาลูก
ลึก
ย่างก่อน
โอ้ใหญ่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 
มามา ค่ะ
เก็บซีเบื้องเอาเลยครับผู้ใดหาแม่บอกใส่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะเอา เอาย่างค่ะ
เอาจุงยางมั้งด้วยพี่ใหญ่ๆคือยางงาม
จูงย่างมาพี่ เอาลูกอ่ะ มา นี่
หนาอ่างใหญ่ทรงเขาตกขั้นซ่อนสวยครับหนาสวยอัตลักษณ์ควายไทยครบกำไรขาดขาซี่ข่างขอซูมเบื้องนิดหนึ่ง
ค่ะนี่ค่ะ
พี่ยืนหมองล้มพวดเอาควายขึ้นยืนหมองเทียงเทียงเออ
ค่ะ
อาจจะได้เห็นชัดเจนเทียบกับโตคนครับยืนทอๆกัน
เอาพี่ลูกมาพี่ลูก
ใหญ่อ่างดีล่ะครับ
นี่ค่ะ
ส่วนสูงที่เขาวัดไว้ก็คือร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนค่ะ
กับพอพันควายเผือกควายหยัก
ค่ะพ่อพันธุ์กล้องสยามค่ะมีเอกสาร
ได้ลูกมาประมาณจักตัวพี่
ลูกเพิ่นได้
ตัวไหนในท้อง
สองตัวเลยเด้อค่ะตัวหนึ่งเลยเด้อค่ะเห็นอยู่
ตัว ตัวสองในท้องตัวแรกนี่เป็นสีใดพี่
ค่ะ
ตัวแรกควายควายลูกแรก
อ่ะเบิ้งถ่ายเบิ้งถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
ควายแรกเป็นลูกเพิ่นเป็น ควายอย่างพี่ผูเมีย
เป็น ควายเผือกคือกันค่ะ
ควายเผือกเนาะควายถามมาว่าเพราะว่าเพิ่นมาใส่เผือกไหมครับ
ค่ะ
เพิ่นน่าจะอยากได้ ควายเผือกยักษ์ก็ได้ครับ
เอาย่างเนาะเอาเนาะย่างเบิ้งเอาย่างมา
สำหรับผู้ผสม อยู่ที่จินตนาการของเจ้าของควายเลยครับ
ให้พี่น้องเขาเบิ้ง ลูกมา เออ
บัดนี้ก็ใส่เผือกไว้อีกคือเก่าครับ
ค่ะตัวนี้เป็นลูกกองสยามค่ะ
อืม
แม่ใหญ่ๆอ่างๆค่ะ
ที่เพิ่นบ่ให้จับเขาขึ้นว่าอย่างนี้ครับเห็นหยา <laughs> เพราะว่าควายท้องมันกินกินดีกินหลายเนาะพี่เนาะ สำหรับ
ค่ะ
ควายท้องนี่มันสิกินหลายกว่าควายปกติอยู่แล้วเพราะมันเลี้ยงสองหัวใจ เพราะฉะนั้นแล้วเขาบ่ต้องบ่ต้องคิดยากครับเห็นควายมัน
นี่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะนี่หูหูเชียงเชียงสูงๆค่ะ
ห้วนคือเพิ่นกินดี แพงเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เปิดไว้เก้าหมื่นเก้าพันค่ะ
เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดท้องเจ็ดเดือน
ค่ะ ค่ะ
กับพอพันธุ์ก้องสยามเนาะ
ค่ะพ่อพันธุ์กองสยามค่ะ
ควายเผือกควายหยักครับ
เอกสารมีครบ
โอ้โห
เอาซุ่มเพิ่นเบิ่งที่เดินดนเนี่ย
เอายางขอเบิ้งเล็บจังหน่อยพี่
เออแมน
เอาหม่องเดินเดินนี่จังหน่อย
แมนอยู่ เอาลูกอามามาให้เพิ่นเล็บเบิ่งเล็บเล็บก็งามอยู่ค่ะบ่มีตำหนิดอกค่ะ
เบิ้งท่วงทายางเบิ้ง
เออเอา
เป็นแนวทางครับ นะพี่ก็ได้พี่
มาพี่ลูก
แดดบด
เอาเดี๋ยวจะเอาอันให้เพิ่นเบิ่ง
บ่ชัดเจนเขามาเบิ้งอยู่ฟาร์มครับเขามาเบิ้งมาจับมาบ่ายเบิ้ง
ดีๆเอา ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยแม่
งามครับใหญ่งาม
ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไปเอานี่ นี่ค่ะ
อืมอืม
นี่ค่ะ
สวยงาม
เอา
อันตราซาวด์ให้เรียบร้อยนะพี่เนาะ
ค่ะตัวท้องแล้วค่ะ
เอกสารครบ อ่ะครับพี่ตัวต่อไปเลย
ค่ะ
ครับพี่โค้มที่สองแม่ลูก
ค่ะคนที่สองแม่ลูกค่ะ นี่ค่ะ ลูกลูกตัวแม่ค่ะแม่มันสูงร้อยสี่สิบค่ะตัวนี้
อืม แม่สูงร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบ ลูกลูกสาวค่ะลูกสาวเบิ้มจูเนียร์ค่ะได้สี่เดือน
นี่เนาะครับนี่ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์
ค่ะ
โอ้ลูกตัวดีนะครับ
ค่ะ
สีนี่ไปคนละทางกับเมียเลยสีไปออกเหลืองเหลืองอุ้ยหุ้ยสีดอกแล้ว
ค่ะ แม่ก็สูงร้อยสี่สิบลูกกับลูกสาวค่ะ
แม่ลำโตดีนี่ครับ อืมลำโตดีแต่แม่อยากคือว่าครับลูกกินนมตกน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งแต่โค้งสร้างดี
ค่ะ
ลำโตออกเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ค่ะ
เอายางเบ้างนะครับ อืม แม่ลูกลูกสาว
แม่แม่ลูกลูกสาว
แม่เพิ่นจังไดพี่สถานะตอนนี้
สถานะบ้านได้ตรวจท้องค่ะผสมพ่อพันธุ์ มีเพิ่นมีพ่อพันธุ์ตัวใหญ่อยู่ค่ะอยู่เฮียน
เพิ่นมีพอพันธุ์คุ้มฝูง
ค่ะ
อืมบ่แน่ครับบ่แน่บ่แน่ อาจจะ
ค่ะบ้านได้ตรวจท้องค่ะ
อืมอาจอาจจะติด
ค่ะ
อาจจะท้องมาตะน้ำเพิ่นนะครับเพราะว่ามีพอพันธุ์คุ้มฝูง
ค่ะ มามา นี่ค่ะ
ลูกสูงประมาณใดให้ร้อย สิบ กว่าได้นี่เนาะเพราะว่ามันท่านได้สนเขา
ลูกบ่ ลูกหรือแม่
เพราะว่าท่านสนเขาเขาจับวัดบ่ได้เนาะลูกเพิ่นส่วนสูง
ค่ะ ลูกนี่ได้ละละเม็ดกลัวอยู่ค่ะ
เออร้อยสิบห้าร้อยไปมาประมาณนี้ละ
ค่ะ ค่ะเอาเอาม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 าพี่มาพี่
อืมจุงมาครับ อ่ายืนนี่ละครับยืนนี่ละ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบแม่นี่
อ่าเปิด
ลูกลูกตัวแม่ค่ะ
เปิดเท่าไรครับพี่แม่ลูกแม่นี่
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แม่บักใหญ่หนึ่งครับสามหมื่นเก้า
ค่ะ
พันห้าร้อยบาท
ส่งฟรีร้อยโลค่ะ
เอาลูกหกเดือนจับแบงสิบ่ได้อยู่ที่จักสองหมื่น <laughs> ว่า
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ค่าเมียก็สิเหลือหมื่นกว่าบาทอุ้ยคือ
ค่ะ
ถือว่ามื้อนี้พอซื้อเลยครับครบนี่
ค่ะพ่อซื้อค่ะเปิดไอ้โปรโมชั่นโปรโมโปรโมชั่นใหม่
โปรโมชั่น
<laughs> ค่ะ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นให้ลูกค้า เอฟ ซี
ให้ เอฟ ซี น้องหลักครับ
ค่ะ เอฟ ซี น้องหลักค่ะ
นี่ ถือว่าเอาทุกคนอ่านออกอ่านเป็นล่ะพี่ตั้งแต่โตเมียลูกเพิ่นเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ค่ะอ่านเองค่ะ
หันยานมกะ กะสิบ่สองหมื่นขวมอยู่เนาะ เมียเพิ่นหันติดท้องมากะ
ค่ะ
ซ้ำถือเลขไว้อีกละ
มาลูกบ้านนี่นี่ลูกเพิ่นดากม่อนลืมกึมอยู่มา
เอาชุดนี้สุดคุ้มครับชุดนี้สุดคุ้ม
นี่มาพี่มาพี่
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
มา
แม่ลูกเมีย
ลูกเพิ่นกระตากม่อนลืมกึมอยู่
ลูกก็โตดีพ้นแหละ
เออ มา
แต่ว่าแม่เพิ่นน่ะลูกกินนมอยู่มันเลยอยากกัน
มา
ผอมหน่อยนึง แต่ลำโตดีพด
ค่ะ
เอาไปจับสัตว์เบื้องถามมันบ่ขึ้นแนะนำให้ตรวจท้อง อ่าถามมันขึ้นกับผสมเอาเลยครับกับผสมกับขึ้นกับผสมเอาเลยเพราะผสมอยู่ดอกว่าลูกคนสี่เดือนละ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ ค่ะ บ่มีตำหนิค่ะ
นี่ครับ
เล็บก็สวย
หน้าตาทางเขาอัตลักษณ์ควายไทยนี่ตาเต็มๆนี่
ค่ะ
วงเขาเปิดดีโพด ตกกันซ่อนไง
เฮ้ย
นะครับ ตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่สามผูล้อ
ค่ะตัวที่สามผูรอค่ะเป็นลูกไส้เบิ่มพันล้านค่ะ
หนาตึบ
หนาตึบขามักใหญ่เลยค่ะ
หนาหนาย่นย่น
ค่ะ
อายุจักเดือนพี่
สิบสามเดือนค่ะตัวนี้
สิบสามเดือน
สูงร้อยสามสิบค่ะ
โอ้โหครับหน้าตาทางเขา
ค่ะ
ล้อๆครับ
เอาเดี๋ยวข้างๆเพื่อนให้เบิ้ง
หนังยันยันย่นย่น
ค่ะ
วันหมูตันครับเบิ้ง ตันจื้อลือเลยเขาคอดีขนาดเขาคอ อ้างหนาเลือกดี
ค่ะ มาลูกมาเออยืนอยู่หันละ
เลี้ยงน่ารักน่ารักก็ได้ครับนี่หรือผู้ใดถาไปจับสัตว์ก็ได้
ค่ะ
เลยจะมาพัฒนาควายอยู่ควายของผู้ที่มีควายแม่ควาย สายบ้านๆเขาสูงร้อยสามสิบกว่าเอาไปเพิ่มเนื้อเพิ่มหนัง
ค่ะ
ลดค่าผสมไป
เอาเบิ้งถ่ายเด้อบัดนี้
ก็หาพอพันธุ์
เออ
เจ้าเนื้อไปอย่างที่ครับ
ค่ะ
ไปเลี้ยงล้ออายุมันปฏิบัติท่านได้ไงกับไปเลี้ยง
อยู่อยู่
เบิ่งครับเต็ม ใครสวยเพียงกันดี
ค่ะ
เอาย่างครับพี่
มาพี่ลูก อุ้ยเด็ด <laughs> สามหมื่นเก้าพันค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ สามหมื่นเก้าครับ
ค่ะสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เบิ้งเอา ตันจื้อลือเลยครับ
ตันจือลือขามาไงเรียบกันสวยเอามาลูกมา นี่ค่ะเบิ้งเลยนี่
คอขากระไงเล็บกระสวยควายน้อยอยู่ครับเล็บบ่มีปัญหาดอก
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
ยันยันไหม
พูนแล้ว
เอาไปเติมยุคอกเจ้าของครับสำหรับสายพัฒนาบ้านๆเฮา
พูนน่ะโอ
อ่าเลี้ยงควาย้
เอาย่างเพิ่นพี่น้องเขาเบิ้งแน่มังละ
บ้านๆเอาไปเติมเนื้อเติมหนังสำหรับเกษตรกรที่อยากลดค่าใช้จ่ายในการผสมเทียมนะครับ
เอาเบิ้งเอิกมักพร้าวเพิ่นเด้อข่อยสิอ่อนหลาย พูดอ่ะ
ค่าเพิ่นกับบ่
พูดอ่ะ
แพงครับ
พูดอ่ะ เอิกมักพร้าวล้านตานอยู่
มีควายผูไว้ยักโตหนึ่งบ่เสียหายครับไว้ถ้าจับสัตว์อยู่คอกเจ้าของ
นี่ค่ะ เอ้ยแต่เป็นหูเนาะ
อืม
หู
นะครับตัวต่อไปเลยครับ
หูคือ
ตัวที่สี่เฮ้า
ตัวที่สี่เป็นลูกไส้เก่าเจริญค่ะ สูงร้อยยี่สิบห้าค่ะอายุแปดเดือนค่ะตัวนี้
แปดเดือนลูกชายเก้าเจริญ
ค่ะ ค่ะ
หน้าตา
ลำตัวเง่าค่ะตัวนี้
หน้าตาก็รอ
ค่ะหน้าตาก็รอลำตัวก็เง่าเอา
คุณครับ
เอาขาขาลูกขา
ควายน้อยอยู่ครับควายน้อยอยู่
เออนี่จัดท่าก็ได้นี่ขาเลยลูก
ยานมมาเดือนสองเดือนก็สิประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
กระดูกโครงสร้างยังท่านได้ ยังได้เต็มที่เลยครับควายน้อยอยู่
ค่ะ
มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆครับควายมันนี่ใหญ่ไปหาคาครับควายน้อย
อ้าวนี่เบิ้งหางเพิ่นเลยได้อจ้า
อืม
นี่ เอาเอายางให้เบิ้งเบิ้งสูยางไข่ก็ตรงดีค่ะ
เอาย่างนะครับ
เอามาพี่ลูกลาคำแพง นี่ค่ะ
ย่างวนเลย
ยางวนเลยเนาะ เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันเด้อค่ะตัวนี้
สองหมื่นเจ็ดครับ
ค่ะเอาไปพัฒนาได้เลยค่ะตัวนี้เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบกว่า ลูกไส้เก่าจะเลื่อนค่ะ
เล็บเล็บบ่มีปัญหาหรอกครับควายน้อยอยู่
ค่ะ
นี่ครับ
ไม่มีปัญหาค่ะ
สีออกดอกเล้านะครับใหญ่ไปหาคาครับควายน้อย อืม
<laughs>
นี่ครับ โอเคครับตัวต่อไปนะครับ ที่หาครับ
ตัวที่หาเป็นลูกสาวเพชรลำโขงค่ะอายุห้าเดือนค่ะ
ยานมมันมาเลย
ค่ะยานุ่มมาหมันหมาดเลยค่ะ ความสูงเพิ่นร้อยสิบค่ะ
ร้อยสิบเซน
ค่ะร้อยสิบเซน
เหลียงอุ้ยหุ้ยขนน้ำนมเต็มตัว
ค่ะ
หน้าตาสวย
ค่ะ
หน้าตาสวยอัตลักษณ์ดีหน้าตาเงาหนาคมหัวโหนกดี
เอานี่แหละผู้ใดจะไปเลี้ยง
ไว้หน่อยใหญ่ไปหาคานะครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันครับเอาเบื้องด้านข้างนี่ครับพี่ไป
ค่ะหนึ่งหมื่นเก้าพัน นี่
กำลังฝึกกำลังหัดครับสนเข้าไหมยานมไหม
ค่ะเรียบกะงาม
ใหญ่ไปหนาครับ ใหญ่ไปหนาคาก็สิเปลี่ยนไปตัวครับ ผู้ใดที่ขายควายใหญ่ทอราคาควายน้อยครับหันมันโตดีเขาก็ต้องเกินคาตัวครับ
ค่ะนี่
อ่าลำโตดีอยู่
อ้าวเอาไปเลี้ยงเรียน
ถ่ายสวย เอาย่างเฮ้ย่างจังหน่อย
ฝากลูกฝากหลานเด้อค่ะ <laughs>
อืมหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เอาย่าง
มาพี่ลูก นี่ ตัวน้อยๆนี่บ่เปลืองหญ้ามา
นี่ครับ
นี่
ไม่มีตำหนิใดๆนะครับกล้วยหน่อยอยู่
โอ้ยแต่แม่นงามตัวนี้
นี่ อย่างอุ้ยหุ้ย
บุญบรรทัดหลังปูเอิดเติด
<laughs> ใส่ก็สวยยืนก็ดี ในราคานี่ก็ถือว่าพอเลี้ยงพอพัฒนามันใหญ่เฮากะ
ค่ะ
มีผู้ว่าให้กำไร
ราคาต่อรองได้ค่ะ
มีผู้ให้กำไรเฮากะขายแหละครับอย่าไปคิดอย่างไรเออถ้ามีขาดทุนเฮาก็อย่าขายแล้วครับเลี้ยงให้มันใหญ่แต่ผสมเอาหุ่น
เอานี่ งามขนาดเลยค่ะ
อืมต่อรองได้อีกครับราคานี่หมื่นเก้า
ค่ะ
เดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้เดี๋ยวให้ส่งฟรี
มีมาหลายตัวอยู่ค่ะเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวให้ส่งฟรีร้อยโลไปเลยครับตัวน้อยๆก็มันคาพอแพงนะครับ
เลือกเบิ่ง ค่ะ มื่อนี้มีควายแค่ท้องมาอยู่ค่ะ
อ่ะ ครับตัวต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับพี่ตัวที่หกเขารายละเอียดมั้งครับ
ตัวที่หกนี่เป็นสายย่อค่ะ
ใช้ย่อ
สูงร้อยเจ็ดเซนค่ะ
ร้อยเจ็ด
ท้องสี่เดือนค่ะตัวท้องแล้ว
อืม
ท้องเจ้าข้าวเหนียวค่ะ
สี่เดือน
ค่ะ
นี่ครับ
ท้องแรกค่ะ
ผู้ใดหาไปพัฒนาควายเป็นควายแขกอะเอาแม่ซ้ำนี่แหละครับแม่น้อยๆแม่เตี้ยๆสายย่อไป
ค่ะ นี่ค่ะท้องแรก ค่ะสายย่อ
มันคือสีบ่ใหญ่ไปก้อนนี้แล้วล่ะ เลี้ยงเอาลูกอย่างเดียวเลยครับพัฒนาออกมาคิดว่า
ค่ะท้องท้องสี่เดือนแล้ว
คิดว่าซ้ำนี่ก็ไปใส่ควายแคะก็น่าจะออกมาแคะ
ค่ะ
แคะแน่นอนล่ะคิดว่าครับมันคือสิบ่ออกมาควายใหญ่ดอกอันใส่อันใส่ควายแคะพ่อเมียเพิ่นก็บ่ใหญ่ไหมโอกาสที่
มัน ร้อยเจ็ดเส้นหนึ่งค่ะตัวนี้
โอกาสที่ได้ควายแคะ หลายครับ
ค่ะ เอา
เอายางนึงพี่ลำตัวก็ดีอยู่ดิ
ค่ะ
หางยาวดีอยู่อัตลักษณ์ควายไทยก็ดีอยู่หน้าตาก็
เป็นท้องแล้ว
วงเขาก็สวยอยู่
แม่นค่ะ
อืม แบ่งเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
สองหมื่นเก้าพันค่ะ
สองหมื่นเก้าครับ
ค่ะ
สูงร้อยเจ็ดเซน
สูงร้อยเจ็ดเส้น
นี่ครับ สายย่อสายแคะครับบุคคลพลาดครับ
ค่ะแม่นค่ะสายย่อสายแคะ
หา ไปผสมเอากะใส่เวลาหลายแต่อันนี้เพิ่นผสมติดท้องแล้วตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ
ค่ะ
เอาไปเลี้ยงถาคลอดอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องไป จับสัตว์ให้มันยุ่งยากครับ
นี่ค่ะท้องแล้ว
อืม
สี่เดือนแล้วค่ะ
นี่ครับ
ผุ่นกินยาเก่งให้
กินหญ้าจริง
ท้องแรกค่ะ
ครับ ตัวต่อไปเลยครับ ชุดแพ็กสามตัวที่เจ็ดแปดเก้า
แม่นค่ะ
อ่ะยกชุดแพ็กสามเลย
แพ็คสามเลยค่ะ
ราคาเดียวกันว่าถามกันครับ
ราคาเดียวกันค่ะ
ราคาเดียวกัน
ตัวละหมื่นเจ็ดพันค่ะ
ตัวละหมื่นเจ็ดพันตัวเมียทั้งเบิดป่ะครับ
ค่ะ ตัวแม่ทั้งเบิดเลยค่ะ
ตัวเมียทั้งเบิด
ตัวนี้สามารถพัฒนาเป็นควายแคะได้ตัวนี้เพราะว่าแม่เพิ่นเตี้ยละกะ
เดี๋ยว
เพิ่นสูงแค่ร้อยห้าเส้นหนึ่งค่ะตัวนี้
ร้อยห้าเซน
ค่ะอายุจะเข้าสองปีแล้ว
เอาตัวซ้ายมือพี่ก่อนเลยอ่าสูงร้อยห้าเซน
ค่ะอายุจะเข้าสองปีแล้วตัวนี้
เป็นพอเพิ่นทั้งไหนครับเราก็
เพิ่นเป็นสายย่อไหมค่ะเกิดจากแม่เตี้ยเลย
แต่ว่าพอเขาบ่ฮู้เนาะ
ตัวนี้ ค่ะเพราะว่าตัวนี้สามารถพัฒนา เอาเป็นพอเอาเป็นแม่แม่พันธุ์เตี้ยไว้ได้ค่ะ
อืมเอาไปใส่ควายแคะได้
ไว้ผสมควายแคะ ไว้ผสมควายแคะได้
อายุเพิ่นประมาณจักปีแล้วพี่
ตัวตัวนี้ตัวนี้ใกล้จะสองปีเด้
เพราะว่าเขาเขาเขาเพิ่นเลี่ยมหลายแล้วดิครับอันเขาเบิ่งจากนี่เนาะแต่ว่ามันยังฟันน้ำนมอยู่
แต่ว่าซุ่มนี่ปีกว่าค่ะ ค่ะ ซุ่มนี่จังปีกว่านี่เกิดจากแม่สูงซุ่มนี่ซุ่มสองตัวนี่
กับปีกว่าๆ อืม เอาเมียโตนี่พี่โตพี่โตนี่
ตัวนี้ก็ดีค่ะดีดีงามคู่ตัวเพราะว่าหน้าเขาเปิดบ่ทั้งทั้งสองตัวเลยตัวนี้ อามามาลูก เบิ้งบาเทศนี่จะจับที่ละตัวเนาะ เพิ่นต้นนะ
เอาตัวนี้ครับตัวนี้ยาวๆก็มูนี่
เอาตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้
อืม หมื่นเจ็ดเทือกทอกันครับแต่ว่าเลือกเอาแต่ว่าตัวแรกก็ยังบอกมันหันหลังคือมันมาสายย่อแล้วมาสาย
ค่ะ นี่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 สองตัวนี่เกิดจากแม่สูง
นั่นละ อืมอันนี้คือเกิดจากแม่ปกติ
นี่สองตัวนี่ ค่ะเกิดจากแม่สูง
พอพันมือทั้งไหนครับพี่สองตัวพ่อหูปะ
ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นกับได้พ่อพันธุ์อันสายอันเก้าเจริญแบบเพิ่นผสมตัวจริงมากสิแม่ค่ะ
อืมถือว่าเป็นเล่ากอทั้ง
เป็นเล่ากอเป็นลูกหลาน
เก่าเจริญ
ค่ะ
กหนาตาอัตลักษณ์ควายไทยดีแหละครับหน้าตาหุ่นดีมีเรามีก่ออยู่ครับ
ค่ะ ค่ะมีเรามีกออยู่ค่ะนี่
สูงประมาณไหนพี่ตัวนั้นรู้สึกว่าจะสูงกว่าหมู
ร้อยยี่สิบได้อยู่ค่ะ
ร้อยยี่สิบตัวนั้นก็
ค่ะ
ต่ำกว่าน้อยหนึ่ง
ค่ะ
เอายางให้เบิ้งพี่ยางให้เบิ้งคู่นี่
เดี๋ยวยางเบิ้งเลยเนาะสองตัวนี้เนาะเปิด
อืมเพราะว่าเป็นควาย
ค่ะ
ควายสายพัฒนา
ค่ะเปิดไว้ตัวละหมื่นเจ็ดค่ะสองตัวนี่
ตัวละหมื่นเจ็ดหรือผู้ใดถึงยกทั้งสามไปตั้งฟาร์มน้อยๆเอาเลี้ยงเรียนเรื่องหัดเรียนสำหรับมือใหม่
ค่ะ ค่ะ ยกยกทั้งสองนี่ก็ได้นี่
ยกสองหรือยกสามได้สามตัวนี่ผมติดต่อเออบ่ต่อดอก
นี่
เดี๋ยวสิว่าตากล้องต่อถือ <laughs> ตัวละหมื่นเจ็ดไหมครับสามตัวสามสิบห้าเป็นสี่ห้าสี่หมื่นห้าสิบ่ได้อยู่บ่ครับสามตัวนี่
<laughs> นี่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  นี่เพื่อนตัวนี่ จังทายรูปเพื่อนแน่นี่
นี่ครับเดี๋ยวท้ายคู่นี่ให้มาเออเออ
เพื่อนจะได้หูว่าเพื่อนจะเอาตัวใด เออ
หน้าตาทั้งเขาดีงามครับเปิดกว้าง
เพื่อนจะเอาตัวใดเพื่อนจะได้หูจัก
อืม
เอา นี่
นี่ครับ
มาพี่
สวยถึงสองตัวอัตลักษณ์
เอานี่
ควายไทยชัดเจนกำไรขาดขาซี่ข่างสีออกดอกแล้ว
นี่ งามทั้งสอง
งามถึงสองเดี๋ยวขอจับภาพนิ่งครับเดินนายพี่ อ่า อ่าพอนิ่งไว้ครับ
<laughs> ท่านยาน ตัวนี้
อ่ะ มักจังใดเขามาเบิ้งครับว่าชัดเจนจังใดต้องขออภัยเพราะว่าเฮายกแพ็กในราคาหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
สำหรับผู้ที่เอาไปออกต่อไปเลี้ยง หรือไปเลี้ยงอยู่คอก หัดเลี้ยงสำหรับมือใหม่ก็ได้ครับ
แม่นค่ะ
ต่อมาก็เลยครับสามโตคือยังตากล้องต่อไปให้ละ
สามตัว ยกก็ได้ค่ะ
<laughs> ตากล้องต่อไปให้เราละ
<laughs>
สามสิบห้าสี่สิบห้าสี่หมื่นห้าสิบว่าได้สิบ่ครับ
เอ้ยได้เบิดหันละค่ะ
เข้ามาเบิ้งเข้ามาเบิ้งครับต่อ
นี่
อืมสวยงามโอ้
เอาเบิดคุ้ยไทยละละมัน
เลี้ยงคือเอาเบิร์ดแล้วเตี๋ย
เบิดละมันแดดแล้ว
เบิร์ดแล้วครับมาเบิ้งครับนี่เบิ้งข้างหลังเดี๋ยวขอเพี้ยนทั้งดังของพี่น้องหลักให้เบิ้ง
ค่ะ
แต่มีอยู่สองโรงเรือนใหญ่ๆ มีควายอยู่สิบ
ยังหลายตัวอยู่
สิบกว่าเกือบยี่สิบตัว มีตั้งแต่ควายน้อยควายแขะควายท้องควายแม่ใส่ร้อยสี่สิบเจ็ดพอพันใส่ร้อยหกสิบควายเผือก
แต่มันจูงเอาไว้แล้ว
มาเบิ้งครับมาเบิ้งมาเหรียญน้ำ
ควายแค่ก็ยังหลายตัวอยู่ค่ะหาตัวพุ่นละ
อืมเขามาเบิ้งเขามาเหรียญน้ำหรือโทรนอกเหนือจากที่เขาไทย มีในใจแบบไหนมีงบเท่าไหร่โทรมาสั่งเอา
อ้าวอัน ยังสาวเผือกเนาะเพื่อนตุนเนาะเออ
น้องสาวเผือกบ่ อุ้ยนอนน้ำแล้ว
เว้ยเดี๋ยวจูงมาจูงมาปิดรายการเนาะตุนเนาะ
พี่ยางไปเลย
เออ
อ่ายางไปดู นี่ครับเผือกนอนน้ำเราโอ้ไว้ไทยงามๆ
โอ้ย
เท่าไหร่พี่เผือกเนี่ยเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นห้าเด้อค่ะ
สองหมื่นห้า เอาจุงมาเบิ้งดู ขออนุญาตครับ
ไปใส่ละนอเสียก
เอาลืมเขา เปิ้นบัดลงน้ำแล้วบ่เนี่ย
มามาอีเผือกละอุ้ย เอานี่มาปิดรายการน้ำมูดูนี่
หรือสิยกแพ็กซี่แต่ว่าเผือกนี่สองหมื่นห้าเนาะ
แม่นค่ะเผือกนี่สองหมื่นห้า
เป็นตัวแม่เนาะพี่เนาะ
เป็นตัวแม่ค่ะ
อายุจักเดือนละพี่
อายุเพิ่นเก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือน กะร้อยร้อยเดียวกันกับควายชุดนี้เลย
ค่ะ แปดเก้าเดือนได้อค่ะตัวนี้
แปดเก้าเดือน
ค่ะ
อืมเป็นเหรียญน้ำแล้ว
นี่ค่ะ เล่นน้ำแล้วขาวสะอาดค่ะเป็นเผือกสะอาดเกิดจากแม่สูงค่ะ
แต่เพิ่นเหรียญตม เอายางนะจังน้อยพี่เบิ้งข่างข่างนะ
ผมมีตำหนิค่ะมามาลูกมาเล่นน้ำเลยเด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้
ลืมข้าวไหมครับ
มันห่อนลืม
อืม อืมคุณนะครับ
นี่ค่ะ
บ่ชัดเจนจังใดโทรเข้ามาไหมครับภาพนิ่งภาพหยังเดี๋ยวให้พี่น้องหลักคนท้ายให้เพราะว่ามันเป็นนอนตมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมสองหมื่นห้าครับก็ยังบอกครับมีหลายมีราคาในใจแบบใดหาควายลักษณะใดนอกเหนือจากเหนียวไทย
ค่ะ
กะโทรเข้ามาคุยกับพี่น้องหลักให้หาให้มีงบเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ
เอออาจจะถือก็นี่มีบ่ เออจังใดกะโทรเข้ามาสอบถามครับพูดคุยได้คือเก่าควายตัวโตตัวใดมีตำหนิเขาสิแจ้งไปโทรมาเออบอกเบิดครับบ่มีปิดบังใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะบ่ยากดอกค่ะ ค่ะ
เออ เฮาอยู่เป็นหลักเป็นแรงบ่ห่วงครับ ทายน้ำกันประจำ ส่งฟรีให้ร้อยกิโลเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะคลิปนี้บ่คลิปนี้บ่เป็นตะพาดเด้อค่ะ
เพราะว่ากับ
คลิปนี้แต่ตัวงามค่ะ
แมนเมียใหญ่ๆจังใดกันโทรมาโลดครับต่อบ่หลายก็ส่งฟรีฮอดหม่องพุ่นล่ะภาคอีสานพุ่นล่ะ
ค่ะ แต่ตัวงามสิถือค่ะ
อืม โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณพี่ของเราครับ
ขอบคุณค่ะ